จากเรื่องของการท่องเที่ยวมาดูวัคซีนกันบ้างนะคะเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเน้นย้ำมานะคะว่าจำเป็นที่จะต้องมีการกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมประชาชนมากที่สุดพื้นที่จังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชมค่ะประชาชนนะคะ ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า80%นะคะจากจำนวนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรร 55,000 โดสแล้วก็ทีมคุณหมอเองเขากำลังจะมีการปรับแผนนะคะดันเอาประชาชนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนในเดือนกรกฎาคมเข้ามาฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนให้เร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สกัดเชื้อเดลต้า ที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนะคะกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง7โรคเรื้อรังค่ะก็เดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาตามวันนัดหมายกันอย่างต่อเนื่องนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีและเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนทหารตำรวจและกลุ่มจิตอาสาแพทย์พยาบาลที่เกษียณอายุราชการแล้วนะคะก็มาคอยอำนวยความสะดวกทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีกล่าวค่ะว่าจันทบุรีได้รับการจัดสรรวัคซีนมาทั้งหมด 55,000 โดสก็จะแบ่งเป็นซิโนแวค 30,000 โดสแอสตราเซเนกา 20,100 โดสได้ดำเนินการให้กับกลุ่มเป้าหมายไปแล้วกว่า80%เหลือ 20% นะคะที่คาดว่าจะฉีดให้ประชาชนครบได้ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้จึงได้มีการเตรียมปรับแผนค่ะดึงเอาผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาในเดือนกรกฎาคมนะคะเข้ามาฉีดในเดือนมิถุนายนนี้เลยเนื่องจากว่าวัคซีนนั้นจะทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องและหากว่าได้รับการจัดสรรเพิ่มเติมนะคะก็จะฉีดให้กับประชาชนเร็วที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่รวมไปถึงสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อเดลต้านะคะที่อาจจะเกิดขึ้นมีเป้าหมายนะคะที่จะฉีดวัคซีนให้กับชาวจันทบุรีทั้งหมดเนี่ย 400,000 คน 400,000 คนก็คือเทียบเคียง 70% ของจำนวนประชากรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทีนี้สำหรับการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุและ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงนะคะที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านทางหมอพร้อมจันพร้อมและก็ลงทะเบียนผ่านอสม.ที่ไปเดินเคาะประตูบ้านมีประมาณ 16,000 รายยังไม่พบว่ามีท่านไหนนะคะมีอาการข้างเคียงที่รุนแรงส่วนใหญ่ก็จะมีอาการปกติแหละค่ะคือปวดเมื่อยแขนแล้วก็มีไข้เล็กน้อยวัน2วันก็หายแล้วไม่ได้มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวด้วยทุกคนต้องเข้าใจกันใหม่นะคะไปฟังเสียงท่านผอ.ค่ะ
จังหวัดจันทบุรีเรานี่ได้รับวัคซีนมา 2 ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ก็คือ แอสตราเซเนกากับซิโนแวคนะฮะ ในส่วนของแอสตรา เซเนกานี้นะครับเราก็จะฉีดในผู้ป่วยที่สูงอายุ แล้วก็มีโรคประจำตัว 7 โรค ที่ลงในหมอพร้อมแล้วในเดือนมิถุนายนทั้งหมด ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 16,000 รายนะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้เตรียมวัคซีนแอสตราเซเนกาไว้ครบถ้วนแล้ว สามารถที่จะฉีด ผู้ที่ลงในทะเบียนหมอพร้อมไว้ในเดือนมิถุนายนทั้งหมดครับ เป้าหมายของมิถุนายนนะครับทั้งแอสตราแล้วก็ของซิโนแวคเนี่ยประมาณ 55,000 คน ขณะนี้เข้าสัปดาห์ที่ 2 เราฉีดไปแล้ว 50,000 คน เพราะจริงๆเหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือประมาณ 5,000 คนสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับถัดไปก็จะเป็น เดือนกรกฎาคมก็จะมีส่วนหนึ่งที่ลงในหมอพร้อมไว้ และก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มก้อนนะฮะที่เป็นความเสี่ยงที่ต้องรีบฉีด เพื่อที่จะให้เดินหน้าทางเศรษฐกิจไปได้ในเดือนกรกฎาคมอีกจำนวนหนึ่งครับถ้าเกิดเราได้วัคซีนมากขึ้นเราก็จะรีบเรียกตามคิวมาให้เร็วที่สุดก็คือตอนนี้มีจองไว้2 เดือนหลังจากนั้นจะเป็นจองไว้ต่อเนื่องกันไปไม่ทราบเวลานะครับมีวัคซีนเมื่อไหร่เราเรียกมาฉีดทันที
คุณผู้ชมคะไปดูจุดเด่นของจุดฉีดวัคซีนที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีแห่งนี้กันนะคะ จุดเด่นๆเลยเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันคือ 1. ตั้งให้เป็น one stop service นะคะก็จะให้บริการแบบเบ็ดเสร็จจุดเดียวค่ะ เพื่อที่จะให้บริการพิเศษสำหรับผู้ป่วยที่นั่งวีลแชร์มา 2. Drive to นะคะบริการฉีดวัคซีนถึงรถบริการสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็จะมีทีมแพทย์พยาบาลคุณหมอเนี่ยแหละค่ะไปฉีดให้ถึงรถเลย จุดที่ 3 ที่เป็น จุดเด่นนะคะก็คือ SKT แน่เป็นจุดนั่งสมาธินะคะเป็นจุดสมาธิบำบัดบริการหากว่าผู้รับบริการฉีดวัคซีนท่านไหนเครียดตื่นเต้นอาจจะมีผลต่อความดันโลหิตก็ไปนั่งทำสมาธิตรงนั้นก่อนนะคะพร้อมกันนี้ก็ยังมีป้ายบอกชื่อวัคซีนแล้วก็ยี่ห้อในแต่ละวันที่ไปฉีดด้วยนะคะอย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของความผิดพลาดของระบบที่ว่า1คนเอ๊ะทำไมฉีดวัคซีนถึง2ยี่ห้ออันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้
ค่ะ อืม
สำหรับจังหวัดจันทบุรีวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะคะอาจจะมีวัคซีนเข้ามาเพิ่มอีก1ชนิดนะคะคือซิโนฟาร์มที่ทางเอกชนรับมาจากราชวิทยาลัยซึ่งก็เป็นวัคซีนตัวเลือกนะคะมีค่าใช้จ่าย 888 บาทนะคะโดยการบริหารจัดการวัคซีนนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ได้มีการสั่งจองไปเพื่อที่จะเข้ามาฉีดและบริการให้กับประชาชนในอนาคตค่ะ